<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีในวันหยุด แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมในวันหยุดนะคะ กับดาว just now เมื่อวานใช่ไหมคะดาวไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเนาะ เหมือนที่เราเคยคุยกันว่าเราต้องชาร์จแบตเนาะ ไปหาธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในกลุ่มคนที่เรารู้สึกปลอดภัย แล้วก็บางครั้งเราก็ต้อง เป็นตัวเรา เป็นตัวเรา การได้อยู่กับเพื่อน แล้วก็ได้อยู่กับกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเรา มันจะทำให้เราปลอดภัย แล้วเราก็จะมีพลังงานดีๆ เพื่อนอะ เราต้องเลือกอยู่ในกลุ่มเพื่อนเนาะ ตามที่เราพูดกันไปแล้วนะ ในคลิป ที่ผ่านมาเนาะ เมื่อเราเติมพลังแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะกลับมามีชีวิตที่สดใส แล้วก็ ทำงานได้อย่างมีความสุขเนาะ เติมเต็มให้ตัวเองในวันหยุดเที่ยวเล่นบ้าง อยู่กับเพื่อนบ้าง คุยเล่นบ้างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเรารู้สึก มีความสุข แล้วก็ ทำให้ได้ปลดปล่อยเนาะ ทำให้ได้ปลดปล่อย ในวันนี้นะคะ เมื่อวานใช่ไหม ดาวเขียนใน เฟซบุ๊กของตัวเองนะ ในเรื่องที่ว่า สิ่งที่น่าเสียดายที่สุด ไม่ใช่การที่เรา ทำไปแล้ว แต่คือการที่เราไม่ได้ทำ เนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะ ในเรื่องที่ว่ามันคืออะไร สิ่งที่ดาวเขียนลงไปอ่ะ มันคืออะไรนะ ดาวก็เลยไปอ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือเหมือนเดิม ชอบอ่านหนังสือค่ะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ เห็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอ่านหนังสือบ่อยมาก เวลาที่ หยุดหรือว่าง หรือว่าไม่ได้ทำอะไร ก็จะนั่งอ่านหนังสือเนาะ มันดร.จอห์นโอโชนะคะ เป็นฝรั่งเนาะ เป็นฝรั่ง พูดภาษาที่มันง่ายๆ ที่เข้าใจง่ายเนาะ เป็นฝรั่ง เขาเป็นด็อกเตอร์ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับ ก่อนจะตาย ก่อนจะตายเนี่ย คนเสียดายอะไรบ้าง มันมีอยู่5อย่างนะ แต่วันนี้ดาวพูดอย่างเดียวพอ เดี๋ยวมันยาวเกินไปเนาะ พูดอย่างเดียว เรื่องที่เราเขียนเมื่อวานก็คือ อย่าปล่อยให้เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไร เขาไปสัมภาษณ์คนที่อายุเยอะ100 กว่าคนนะคะ ว่าการที่คุณเดินทางมาถึงอายุขนาดเนี้ย มันมีอะไรที่คุณเสียดาย ที่คุณ ไม่ได้ทำ จนมาถึงวันนี้เนาะ ก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อวาน ว่าอย่าปล่อยให้เสียดายที่ไม่ได้ทำเนาะเมื่อเราเดินทางล่วงเลยมาถึงอายุหนึ่งอะนะมันทุกคนที่เขาไปสัมภาษณ์อะก็จะพูดคล้ายๆกันเหมือนกันเลยดีกว่าเหมือนกันเลยว่าผมน่าจะทำอย่างนั้นตั้งแต่อายุเท่านู้นเท่านี้ เห็นปะ ถ้าเราไม่ทำในวันที่เราอะ คิดว่าเราจะทำอะพอเราเดินทางไปถึงอายุหนึ่งอะ เราจะเสียดายกับการที่เราไม่ได้ทำมันนะ มันก็ในการที่เราไม่ทำในเรื่องที่เรา คิดว่ามันน่าจะทำอ่ะมันก็จะมีอยู่2ข้อใหญ่ๆ ที่ทำให้เราไม่ได้ทำมันเนาะ หนึ่งก็คือเรื่องผัดวันประกันพรุ่ง ผัดวันประกันพรุ่งเนาะซึ่ง คนส่วนมากก็ทำดาวก็ทำเมื่อก่อนดาวก็ทำเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เนาะ เหมือน เมื่อก่อนใช่ไหมสนใจเรื่องคลาสเรียนอะเนาะเรื่องเรียนเนี่ยแหละเรื่องที่ไปเรียนพวกเรื่องจิตเรื่องข้างในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสนใจ แต่ด้วยความที่เราอะเป็นเรา ในเวอร์ชั่นเก่าของเราเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีเวลาเราค่อยไปเรียนก็ได้เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยไป ซื้อคอร์สสัมมนาก็ได้ เมื่อเราไม่ตัดสินใจว่าเราจะทำมันเป็นการผัดวันประกันพรุ่งเนาะถ้าเราไม่ทำวันนั้นนะดาวก็จะไม่มีวันนี้ที่มานั่งพูดอยู่ตรงนี้เนาะ อันที่สอง เรากลัวการถูกปฏิเสธ เรากลัวการถูกปฏิเสธเราก็เลยไม่ทำมัน ก็เหมือนถ้าดาว กลัวที่จะมานั่งพูดกับเพื่อนๆมานั่งอ่านแชร์อะไรต่ออะไรให้เพื่อนฟังอ่ะกลัวเฮ้ยใครฟังแล้วแบบฉันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยดาวก็จะไม่ได้ทำต่อดาวก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเองไม่ได้ส่งข่าวสารที่มันเป็นเรื่องที่ดาวอ่ะอยากจะส่งให้กับเพื่อนๆซึ่งมันเป็นการที่เรากลัวคนอื่นปฏิเสธแต่เราทำไมไม่กลัวตัวเราไม่ได้ทำ ก็แปลกดีเนาะในครั้งแรกที่ดาวทำคลิปมันมีทั้งเสียงดีแล้วก็เสียงไม่ดีมาบอกเหมือนกันแต่เสียงดีเยอะกว่าก็เก่งมากอะไรเงี้ยนะที่เราเล่าให้ฟังเก่งมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เสียงที่มันมาบางทีมันก็มาทำให้ใจเราตกอยู่เหมือนกันก็คือ เอ้ยพูดอะไรอ่ะ <laughs> ดาวไปเรียนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เอ้ยเฟลนิดหน่อยแต่เราก็บอกเขาเพราะว่าเราดูใจเราแล้วไงเราไปเรียนเรื่องข้างในเราก็พอจะเข้าใจแล้วเนาะเขาพูดทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นเราก็จะบอกเขาไปว่า ก็ไปฟังดูซิว่าหนูพูดอะไรเนาะ หนูก็ไปเรียนเรื่องที่ข้างในนี่แหละหนูมีความทุกข์เยอะหนูก็เลยลองไปเรียนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะบอกเขาอย่างนั้นเนาะแล้วต่อมา ก็ไม่มีใครกล้าถามอีกไม่ใช่ไม่มีใครกล้าถามก็ไม่มีใครถามอีกเลยเพราะว่ารู้แล้วว่า ฉันทำอะไรอยู่ฉันก็คือตัวดาวเนี่ยเนาะทำอะไรอยู่ซึ่งถ้าเราอ่ะไม่กล้าที่จะทำเพราะว่ากลัวคนอื่นปฏิเสธอ่ะตัวเราก็จะไม่เติบโตนะตัวเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็มันก็จะมีอยู่ ในการที่เราอ่ะ จะทำให้เราอ่ะ ทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำเนี่ย ดร.จอห์นเขาก็ทำไว้5ข้อเนาะ แล้วเดี๋ยวดาวมาอ่านแล้วก็ขยายให้ฟังเนาะ อันที่1นึกภาพสิ่งเลวร้ายที่สุดเมื่อเราทำแล้วมันไม่ได้ผล ถ้าเราทำอันนี้นะมันไม่ได้ผลสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของเราคืออะไร ถ้าดาวไปเรียนแล้วเราไม่ได้เอาออกมา เผยแพร่ ดาวไม่ได้เอาออกมาเล่าไม่ได้เอาออกมาให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเนาะ ดาวก็จะเสียใจใช่ไหม แล้วสิ่งที่มันจำกัดคนที่ไม่ได้ทำไว้อะก็คือว่า ฉันทำคลิปออกไป ฉันกลัวจังเลยฉันกลัวกล้องฉันกลัวการพูดของฉันฉันกลัวเพื่อนไม่เข้าใจอะเลวร้ายที่สุดในการทำคลิปของดาวใช่ไหม แล้วฉันรับมันได้หรือเปล่า ถ้าเราจะทำอะไรหนึ่งอย่างอันนี้สมมุติให้ฟังนะแต่เพื่อนอาจจะทำอะไรที่เพื่อนอยากจะทำอ่ะ เพื่อนต้องคิดถึงว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรเนาะ สิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไรแล้วเราอะรับมันได้หรือเปล่าและเราจะจัดการกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ยังไง เนาะ ก็ไปถามตัวเองว่าถ้าฉันทำอันนี้สิ่งเลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นถ้าฉันทำไม่สำเร็จอะมันคืออะไรแล้วฉันจัดการมันได้หรือเปล่า นะคะข้อ1ข้อ2นึกถึงสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเราทำมันสำเร็จ อันนี้ดีงามเนาะอันนี้ดีงามมากเลยนึกถึงสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้สำเร็จ เอาเรื่องเดิมเอาเรื่องตัวเองนี่แหละเอาเรื่องทำคลิปนี่แหละ ดาวก็นึกถึงเวลาที่เราเมื่อก่อนดาวกลัวใช่ไหมดาวก็นึกถึงเลยแล้วฉันไปเรียนมาน่ะแล้วฉันน่ะอยากจะเป็นใครแล้วฉันน่ะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนเพื่อนฉันที่มาดูฉันที่มาฟังฉัน แล้วถ้าเขาฟังแล้วมันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่หนึ่งคนน่ะ ฉันรู้สึกดีไหม ดาวก็ตอบตัวเองเลยฉันรู้สึกดีฉันจะทำ ดาวก็ทำ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ มันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเนาะ ก็มีผู้มีอุปการะคุณ ผู้มีจิตเมตตาของดาวก็ แนะนำแล้วก็ มอบเก้าอี้ <laughs> มอบเก้าอี้ มอบเก้าอี้ เจ้าหญิงให้บอกว่าเวลาทำคลิปเนี่ยนะต้องนั่งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมาส่งเสริมให้เราอะเติบโตแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วอันที่3จง ทำทุกอย่างให้แน่ใจว่าเราลองหรือใช้ความพยายาม แล้ว จง พยายาม ให้แน่ใจ ว่าเราทำทุกอย่าง แล้ว เราเอาให้แน่ใจเลยว่าเอ้ยเราพยายามแล้วทุกอย่างแล้ว ถ้ามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้ลองทำไปแล้วน่ะ ดีก็คือดีไม่ดีก็ช่างมันเราก็จะไม่ไปเสียดายที่เราไม่ได้ทำมัน เนาะ ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์อะนะถ้าในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการคบกันอะนะถ้าเรา เคยคบกับใครใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่า เราเป็นคนผิดเหรอเรา เขาถึงจะไม่อยู่กับเราทำไมเขาถึงจะเดินออกจากชีวิตเราไปเราก็ลองเลยเราก็พยายามเลยเราใช้ความพยายามทั้งหมดของเราที่เราสามารถทำได้ ไปขอคุยเกิดอะไรขึ้น ทำทุกอย่างให้ดีไปเลยอะ แล้วมันจะไม่ติดค้างอยู่ข้างในว่าฉันก็ได้ลองทำแล้วนะแต่ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ในเมื่อเราทำแล้วอะแต่มันไม่สำเร็จอะ เราก็จะไม่ค้างคาใจ เราก็จะปล่อยมันไปได้เนาะเอาเรื่องความสัมพันธ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วอันที่สี่ ใช้ชีวิตราวกับว่าชีวิตคุณเหลือน้อยอันนี้เบสิกมากๆฟังแบบบ่อยมากๆใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ราวกับว่าเหมือนคุณมีชีวิตเหลือเวลาอยู่น้อย อันนี้ดาว พอฟังข้อนี้ก็นึกถึงเรื่องแม่เนาะ พูดแล้วก็น้ำตาจิไหลซาบซึ้งไม่ใช่พออันนี้ ก็นึกถึงแม่เนาะ เวลาที่แม่เนี่ยเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเป็นที่พึ่งแล้วก็ เป็นทุกอย่างของเราในตอนที่ท่านอยู่นะ แต่เราก็รู้สึกติดค้างอยู่ในใจ เรื่องอะไรต่ออะไรตอนอดีตอะเนาะเราก็จะ น้อยใจอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราอะ ไม่ ในตอนแรกๆอ่ะ ไม่อยากกลับไปนะไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากกลับบ้านเนาะ ไม่อยาก คุยกันน่ะ เรานี่แหละไม่อยากคุยกันไม่อยากไปไม่อยากไปหาไม่อยากเพราะว่าเราอ่ะดันไปติดลบข้างในของเราไงอันนี้ไงมันเป็นบ่อเกิดทำไมเราต้องไปเรียนอะเนาะ แล้วพอวันหนึ่งที่แม่เป็นมะเร็งใช่ไหม พอวันหนึ่งที่รู้ว่าแม่เป็นมะเร็งอ้าว <laughs> ฉันก็แบบเอ้ยสตัน อ้าวชีวิตแม่ฉัน ไม่ได้ยืนยาวที่ฉันจะมานั่งงอนบ้าบอคอแตกอะไรของฉันอยู่นะ ฉันก็คิดเลยเอ้ยฉันต้องทำนะ ถ้าฉันไม่ทำ ถ้าแม่ฉันไม่อยู่ฉันจะเสียใจมากแล้วฉันจะรู้สึกผิดมากที่ฉันไม่ทำ ฉันจะทำก็คือว่าฉันต้องกลับบ้านให้บ่อยขึ้นเพราะฉันรู้แล้วว่าแม่ฉันจะอยู่ไม่นาน ฉันต้องฟังแม่ฉันให้เยอะขึ้น ฉันกลับไปฉันต้องเป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะ เนาะให้แม่อันนั้นฉันทำฉันจะทำแล้วดาวก็ทำ กลับบ้านบ่อยขึ้นมากคุยกับแม่เยอะขึ้นอุ้ยจะเท <laughs> ขอโทษนะคะขอหยิบกระดาษหน่อย คุยกับแม่เยอะขึ้นแล้วก็ แม่เขาจะเป็นคนชอบเย็บผ้าเนาะชอบทำงานที่ได้เงินอะทำมาตั้งแต่ดาวยังเล็กทำตั้งแต่อดีตชอบทำเป็นคนขยันซึ่งเมื่อก่อนอะดาวไม่ชอบที่จะช่วยแม่เลยนะ เป็นเพราะเราขี้เกียจนั่นแหละเพราะว่าเรากลับไปบ้านก็จะไม่ค่อยอยากจะทำ ไม่ค่อยอยากจะช่วยแม่ไม่อยากถูบ้านไม่อยากทำอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเหมือนเอ้ยฉันกลับไปฉันเดินทางมาฉันก็เหนื่อยแล้วฉันไม่อยากทำแต่พอชีวิต เรารู้แล้วว่าเอ้ย แม่เราไม่ได้อยู่กับเรายาวนานขนาดนั้น ดาวก็ทำทุกอย่างให้แม่มีความสุขเลยนะทำให้ตัวเองรู้สึกดีด้วยพอจะรู้ว่า เมื่อเราทำไปแล้วอะ ถึงวันหนึ่งอะมันจะไม่ทำให้เราเสียใจ เนาะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อแม่ไม่อยู่เมื่อแม่หายไปจากโลกนี้ดาวก็ไม่เสียใจเลยที่ดาว เสียแม่ไป เสียใจที่เสียไปแต่ไม่เสียใจในการกระทำของตัวเองเพราะว่าตัวเองทำดีที่สุดไปแล้ว เนาะ อันที่สี่ใช้ชีวิตเรากับว่าชีวิตคุณเหลือน้อย ชีวิตคุณชีวิตใครก็แล้วแต่รอบๆตัวคุณ อันที่ห้าเลิกเสียใจกับอดีต ปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ อันนี้ใครๆเขาก็สอนเนาะเลิกเสียใจกับอดีตปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ ไม่ต้องเก็บอดีตมาคอยทิ่มแทงตัวเองนะ เมื่อมีอดีตที่มันทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึก เสียใจรู้สึก ตัวเองด้อยคุณค่าจริงๆเราไม่ด้อยคุณค่านะ เรามีคุณค่าของเราอยู่แล้วตลอดเวลาแต่เราดันชอบทำร้ายตัวเองด้วยการว่าตัวเอง เมื่ออดีตมันเกิดขึ้นไปแล้วเมื่ออดีตมันผ่านไปแล้วอย่าเก็บมันมาแทงซ้ำๆอย่าเก็บมันมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆอย่าเอาเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว มาว่าตัวเองซ้ำๆให้ตัวเองเจ็บปวดและเสียใจ ปล่อยมันไปเลย ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันได้ทำทุกอย่างแล้ว มันคืออดีตถึงวันนั้นใครๆก็ต้องทำแบบนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็คิดอย่างนี้เนาะถึงณวินาทีนั้นณตอนนั้น ฉันมีศักยภาพที่จะทำได้ ในตอนนั้นแบบนั้น มันไม่ใช่ความผิดของฉันมันไม่ใช่ความผิดของใครมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราทำดีที่สุดณตอนนั้นแล้ว ทิ้งมันไปปัดฝุ่นแล้วเดินต่อเชิดเชิดสวยๆไปเลยค่ะ เนาะ ในการ มันก็เลยสรุปไปว่าการที่เรา กลัวที่จะทำเนี่ย ในวันนี้เนี่ย ถ้าผ่านไปอีก5 ปี10 ปี20 ปีเราเสียดายกับมันไหมกับการที่เราไม่ได้ทำนะวันนี้ เราเสียดายกับการที่เรามันไม่ได้ทำมันนะวันนี้ไหม ถ้ามันทำให้เราเสียดายเราทำเลยค่ะ เราทำวันนี้เลย ทำไปเลย เนาะ ทำไปเลยไม่ต้องกลัวมันดีหรือไม่ดีก็คือเราทำมันไปแล้วช่างมัน เนาะ ทำมันไปเลยนะเพื่อนๆอยากทำอะไรก็ทำเลย ดีไม่ดีเราทำมันไปแล้ว ให้มันเป็นบทเรียนให้มันเป็นบทเรียนเพื่อให้เรารู้ว่าเราอะคราวหน้าถ้ามันเกิดอย่างนี้อีกอะเราจะทำยังไงต่อดีเราจะเดินดำเนินชีวิตต่อไปยังไงดีให้มันดีกว่าสิ่งที่เราทำผิดไปวันนี้ให้มันเป็นบทเรียนนะคะ อย่าไปกลัวเนาะอย่าไปกลัวในสิ่งที่มันเราอยากทำอย่าไปเอาอะไรมาเป็นข้อจำกัดของเราอยากทำอะไรก็ทำเลย เนาะถึงวันหนึ่งเราจะไม่เสียดายมัน วันนี้แชร์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาฟังกันขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณครอบครัวขอบคุณบอสขอบคุณเพื่อนๆที่ทำงานขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณลูกขอบคุณอดีตขอบคุณ ปัจจุบัน <laughs> ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในวันหยุดหน้านะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ผ่านมันไปอย่างง่ายดายนะคะขอให้ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุขและผ่านมันไปอย่างง่ายดายด้วยใจของเรานะคะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะ